108 อีกประการหนึ่ง อสัตตบุรุษสงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌานที่มีวิตกวิจารปีติและสุขอันเกิดจากวิเวกอยู่ อสัตตบุรุษนั้น พิจารณาเห็นดังนี้ว่า เราเป็นผู้ได้ปฐมฌานสมาบัติ ส่วนภิกษุเหล่านี้ ไม่เป็นผู้ได้ปฐมฌานสมาบัติ เพราะปฐมฌานสมาบัตินั้น อสัตตบุรุษนั้น จึงยกตนข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลายนี้ชื่อว่าเป็นธรรมของอสัตตบุรุษ ส่วนสัตตบุรุษย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า แม้เพราะปฐมฌานสมาบัติ พระผู้มีพระภาคจึงตรัสอตมยตาไว้ เพราะชนทั้งหลายเข้าใจกันด้วยเหตุใดๆ เหตุนั้นๆย่อมเป็นอย่างอื่นจากที่เข้าใจกันนั้น เพราะปฐมฌานสมาบัตินั้น สัตตบุรุษนั้น จึงทำอตมยตาเท่านั้นไว้ในภายใน แล้วไม่ยกตน ไม่ข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลาย นี้ชื่อว่าธรรมของสัตตบุรุษ อีกประการหนึ่ง เพราะวิตกวิจารสงบระงับไป อสัตตบุรุษบรรลุทุติยฌาน มีความผ่องใสในภายใน มีภาวะที่จิตเป็นหนึ่งผุดขึ้น ไม่มีวิตกไม่มีวิจาร มีแต่ปีติและสุขอันเกิดจากสมาธิอยู่ บรรลุตติยฌาน บรรลุตตุตถฌาน อยู่ อสัตตบุรุษนั้นย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เราเป็นผู้ได้จตุตถฌานสมาบัติ ส่วนภิกษุอื่นเหล่านี้ไม่เป็นผู้ได้จตุตถฌานสมาบัติ เพราะจตุตถฌานสมาบัตินั้น อสัตตบุรุษนั้นจึงยกตนข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลาย นี้ชื่อว่าธรรมของอสัตตบุรุษ ส่วนสัตตบุรุษย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า แม้เพราะจตุตถฌานสมาบัติ พระผู้มีพระภาคจึงตรัสอตมยตาไว้ เพราะชนทั้งหลายเข้าใจกันด้วยเหตุใดๆ เหตุนั้นๆย่อมเป็นอย่างอื่น จากที่เข้าใจกันนั้น เพราะจตุตถฌานสมาบัตินั้น สัตตบุรุษนั้นจึงทำอตมยตาเท่านั้นไว้ในภายใน แล้วไม่ยกตน ไม่ข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลายนี้ชื่อว่าธรรมของสัตตบุรุษ อีกประการหนึ่ง เพราะล่วงรูปสัญญา ดับปฏิฆสัญญา ไม่กำหนด นานัตตสัญญาโดยประการทั้งปวง อสัตตบุรุษบรรลุอากาสานัญจายตนะ โดยกำหนดว่าอากาศหาที่สุดมิได้อยู่ เธอย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เราเป็นผู้ได้อากาสานัญจายตนะสมาบัติ ส่วนภิกษุอื่นเหล่านี้ไม่เป็นผู้ได้อากาสานัญจายตนะสมาบัติ เพราะอากาสานัญจายตนะสมาบัตินั้น อสัตตบุรุษนั้นจึงยกตนข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลาย นี้ชื่อว่าธรรมของอสัตตบุรุษ ส่วนสัตตบุรุษย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า แม้เพราะอากาสานัญจายตนะสมาบัติ พระผู้มีพระภาคจึงตรัสอตัมมยตาไว้ เพราะชนทั้งหลายเข้าใจกันด้วยเหตุใดๆเหตุนั้นๆย่อมเป็นอย่างอื่นจากที่เข้าใจกันนั้น เพราะอากาสานัญจายตนะสมาบัตินั้น สัตตบุรุษนั้นจึงทำอตัมมยตาเท่านั้นไว้ในภายใน แล้วไม่ยกตน ไม่ข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลายนี้ชื่อว่าธรรมของสัตตบุรุษ อีกประการหนึ่ง อสัตตบุรุษล่วงอากาสานัญจายตนะ ได้โดยประการทั้งปวง บรรลุวิญญาณัญจายตนะ โดยกำหนดว่า วิญญาณหาที่สุดมิได้อยู่ เธอย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เราเป็นผู้ได้วิญญาณัญจายตนะสมาบัติ ส่วนภิกษุอื่นเหล่านี้ ไม่เป็นผู้ได้วิญญาณัญจายตนะสมาบัติ เพราะวิญญาณัญจายตนะสมาบัตินั้น อสัตตบุรุษนั้นจึงยกตนข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลายนี้ชื่อว่าธรรมของอสัตตบุรุษ ส่วนสัตตบุรุษย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า แม้เพราะวิญญาณัญจายตนะสมาบัติ พระผู้มีพระภาคจึงตรัสอตัมมยตาไว้ เพราะชนทั้งหลายเข้าใจกันด้วยเหตุใดๆเหตุนั้นๆย่อมเป็นอย่างอื่นจากที่เข้าใจกันนั้น เพราะวิญญาณัญจายตนะสมาบัตินั้น สัตตบุรุษนั้นจึงทำอตัมมยตาเท่านั้น ไว้ในภายใน แล้วไม่ยกตน ไม่ข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลายนี้ชื่อว่าธรรมของสัตตบุรุษ อีกประการหนึ่ง อสัตตบุรุษก้าวล่วงวิญญาณัญจายตนะได้โดยประการทั้งปวง บรรลุอกินจัญญายตนะ โดยกำหนดว่า ไม่มีอะไรอยู่ เธอย่อมพิจารณาเห็น เธอย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เราเป็นผู้ได้อกินจัญญายตนะสมาบัติ ส่วนภิกษุอื่นเหล่านี้ ไม่เป็นผู้ได้ อกินจัญญายตนะสมาบัติ เพราะอกินจัญญายตนะสมาบัตินั้น อสัตตบุรุษนั้นจึงยกตนข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลายนี้ชื่อว่าธรรมของอสัตตบุรุษ ส่วนสัตตบุรุษย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า แม้เพราะอกินจัญญายตนะสมาบัติ พระผู้มีพระภาคจึงตรัสอตัมมยตาไว้ เพราะชนทั้งหลายเข้าใจกันด้วยเหตุใดๆเหตุนั้นย่อมเป็นอย่างอื่นจากที่เข้าใจกันนั้น เพราะอกินจัญญายตนะสมาบัตินั้น สัตตบุรุษนั้นจึงทำอตัมมยตาเท่านั้นไว้ในภายใน แล้วไม่ยกตน ไม่ข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลาย นี้ชื่อว่าธรรมของสัตตบุรุษ อีกประการหนึ่ง อสัตตบุรุษล่วงอกินจัญญายตนะได้โดยประการทั้งปวง บรรลุเนวสัญญานาสัญญายตนะอยู่ เธอย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เราเป็นผู้ได้เนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติ ส่วนภิกษุอื่นเหล่านี้ ไม่เป็นผู้ได้เนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติ เพราะเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัตินั้น อสัตตบุรุษนั้นจึงยกตนข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลาย นี้ชื่อว่าธรรมของอสัตตบุรุษ ส่วนสัตตบุรุษย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า แม้เพราะเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติ เพราะพระผู้มีพระภาคตรัสอตัมมยตาไว้ เพราะชนทั้งหลายเข้าใจกันด้วยเหตุใดๆเหตุนั้นๆย่อมเป็นอย่างอื่นจากที่เข้าใจกันนั้น เพราะเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัตินั้น สัตตบุรุษนั้นจึงทำอตัมมยตาเท่านั้นไว้ในภายใน แล้วไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลายนี้ชื่อว่าธรรมของสัตตบุรุษ อีกประการหนึ่ง สัตตบุรุษล่วงเนวสัญญานาสัญญายตนะได้โดยประการทั้งปวง บรรลุสัญญาเวทยิตนิโรธอยู่ เพราะเห็นด้วยปัญญา อาสวะทั้งหลายของสัตตบุรุษนั้นจึงสิ้นไป ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนี้แลย่อมไม่ถือตัวกับใครๆ ไม่ถือตัวในที่ไหนๆ และไม่ถือตัวด้วยเหตุไรๆ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสภาสิทธินี้แล้ว ภิกษุเหล่านั้นมีใจยินดีต่างชื่นชมพระภาสิทธิ ของพระผู้มีพระภาคดังนี้แล สัปปุริสสูตรที่3จบ3จบ